เริ่มครับ
ครับผมก็พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับแฟนๆของ Horoworld นะฮะผมริวจิตสัมผัสนะครับ วันนี้นะฮะริวก็มีของขวัญที่อยากจะมาฝากทุกๆคนสำหรับที่ในปีเสือนี้ที่เป็นปีชงนะฮะเราก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าปีนี้เนี่ยปีเสือเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเสือยิ้มนะครับเสืออบอุ่นเสืออะไรก็แล้วแต่แต่ริวมองว่าเสือก็คือเสือเพราะฉะนั้นในปีนี้นะฮะริวก็อยากจะแนะนำคนที่เกิดในปีชงนั้นให้ไปทำบุญเสริมดวงชะตาตัวเองนะครับให้ถูกต้องในปีชงจะมีปีอะไรบ้างปีนี้จะมีทั้งหมดสี่ปีนะครับหนึ่งปีเสือ ปีวอกปีกุลและก็ปีมะเสงนะครับสี่ปีนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเกิดจะไปไหว้แล้วเราต้องทำให้ถูกต้องนะฮะ เอาล่ะเรามาเริ่มต้นกันง่ายๆก่อนคนที่จะไปแก้ปีชงนะครับก็ไปได้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือในทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงเสาชิงช้าหรือว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือตรงเพชรเกษมนะฮะหรือว่าในตำแหน่งศาลเจ้าพ่อเสือทั่วๆไปสิ่งที่จะต้องแก้ชงนะครับให้เป็นเคล็ดลับก่อนเลยง่ายๆหนึ่ง ในปีนี้ให้ใช้แค่ไข่ดิบเก้าใบเท่านั้น นะครับหนึ่งในเก้าใบเนี่ยก่อนจะไปทำขอขมาปีชงเนี่ยให้หยิบขึ้นมาแล้วอธิษฐานถ้าเรามีป่วยเรื่องสุขภาพอธิษฐานเสร็จแล้วให้ถูไข่ไปตามตัวและบริเวณที่เราเจ็บป่วยนะครับแล้วก็นำไปรวมหนึ่งในอ่าเป็นหนึ่งในเก้าใบแล้วก็เขียนกระดาษด้วยลายมือของตัวเองวันเดือนปีเกิดปีนักษัตรแล้วรวมถึงเรื่องที่เราขอในส่วนของปีนี้ที่จะไม่ให้เกิดปีชงนะครับหรือชงกับเราแล้วนำไปวางในจานแล้วนำไข่เก้าลูกวางทับลงไป ถ้าคุณไปตรงเสาชิงช้านะครับให้เดินให้เดินไปที่ศาลเจ้าจะอยู่ตรงซ้ายมือจะเป็นองค์เจ้าพ่อเสือนำไข่ไปวางก่อนอย่าเพิ่งถวายนะฮะให้เอาธูปสิบแปดดอกกับน้ำมันเนี่ยมาจุดอธิษฐานไหว้เจ้าพ่อใหญ่หลังจากไหว้เสร็จแล้วน้ำมันตะเกียงคือหัวใจสำคัญ ให้ขอได้แค่เรื่องเดียวเท่านั้น ด้านหน้าศาลจะมีน้ำมันตะเกียงทั้งหมดสี่ดวงนะครับให้เติมให้เต็มให้เติมให้หมดทั้งสี่ดวงเวลาเติมน้ำมันตะเกียงให้วนตามเข็มนาฬิกานะครับหลังจากเติมเต็มเสร็จแล้วนะฮะคุณเดินกลับไปที่โต๊ะเจ้าพ่อเสือนะฮะยกไข่ถวายให้กับคนที่เขายืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะบอกแข่งแข่งแข่งอะไรก็ว่าไปนะครับหลังจากเขาถวายเขาเสร็จแล้วให้ดึงกระดาษที่เราเขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ยออกมานะครับแล้วก็กลับมายืนอ่านตรงหน้าเจ้าพ่อใหญ่อ่านในกระดาษนั้นทั้งหมดแล้วนำไปเผา นี่คือเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเติมแสงสว่างให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับเดินออกมาด้านหน้าแล้วไปตรงโต๊ะการเงินนะครับไปร่วมบริจาคทำบุญค่าน้ำค่าไฟจำนวนเท่าไหร่ก็ได้เขาจะมอบส้ม ให้เรากลับมาถ้าหากบ้านคุณมีเจ้าที่นะครับเอาส้มนี้ไปถวายเจ้าที่แล้วก็ขอความเป็นสิริมงคลให้กลับเข้ามาในบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเจ้าที่มีศาลพระภูมินำไปถวายศาลพระภูมิ ถ้าบ้านใครไม่มีศาลพระภูมินำไปถวายบนห้องพระของเราเองนะครับ จุดขอพรมงคล ถ้าปีนี้ใครมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆ ให้ใส่หยกไว้ในมือ แต่ถ้าเกิดใครที่จะเดินทางไกล หรือเจอในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ กลัวเรื่องของเหตุที่ไม่ดี ให้หาเชือกสีแดงนะครับ มาผูกไว้ที่ข้อมือ เพราะโดยธรรมชาตินั้นเสือกลัวไฟ นะ เพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับปีนี้ ส่วนใครที่ติดตามเรื่องราวของริวนะครับ และอยากจะร่วมเดินทางทำบุญต้องขอแจ้งข่าวดีว่า ตอนนี้นะครับริวได้ร่วมกับทาง Horoworld จัดโครงการเดินทางทำบุญสำหรับในปีชงนี้ หรือคนที่อยากจะไปเสริมบุญบารมีวาสนาให้กับตัวเองทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็คอยติดตามข่าวสารเร็วๆนี้ก็จะได้พบกับริวแล้วก็จะได้ไปทำบุญร่วมกันนะ ในการทำบุญของริวนั้นเราคงจะไม่เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่เราจะเน้นในเรื่องของการสวดมนต์ขอพรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็คอยติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของ Horoworld แล้วก็ติดตามได้ที่ศูนย์ของ Horoworld ที่เอสพนาดนะครับ รัชดาชั้นใต้ดินติดต่อถามข้อมูลได้นะฮะสำหรับวันนี้ริวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่นี้ในปีเสือนี้มีแต่ความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองครับ